แมว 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 แซม ปู่แซม ปู่แซม มานี่ลูกมา ปู่แซม นี่แล้ว มา เย้ขอถ่ายรูปหน่อยลูก มาแล้วปู่แซม ขอถ่ายรูปหน่อยแล้ว ปู่แซมเป็นแมวจรจัดค่ะ ไม่มีเจ้าของนะคะ เอ๊ะก็เลยเห็นความน่ารักความไร้เดียงสาของปู่แซมค่ะ ก็เลยมาขออนุญาตปู่แซมถ่ายรูปก่อนค่ะ นี่นะคะ ปู่แซมก็ทำชีวิตไปตามปกติค่ะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่มีเงินจะกิน ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีอะไรต่างๆ นี่แหละค่ะ ก็เป็นชีวิตของปู่แซม แมวพเนจรค่ะ แต่ปู่แซมก็เป็นประโยชน์กับเอ๊ะนะคะ เพราะว่าเอ๊ะก็เห็นความสำคัญของปู่แซม ก็เลยมาถ่ายทำวิดีโอของปู่แซมให้เพื่อนๆรับชมกันค่ะ ยังไงก็ถ้าเจอกับปู่แซมอีกนะคะ เอ๊ะก็จะถ่ายคลิปปู่แซมค่ะ ตอนนี้ไม่อยากขัดจังหวะ เพราะว่าปู่แซมกำลังทานน้ำอยู่ค่ะ นี่นะคะ เป็นแมวแก่แล้วค่ะ เป็นแมวที่เป็นแมวพเนจรค่ะ เราลงคลิปแมวน่ารักกันมาเยอะแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะก็มาลงคลิปแมวพเนจรค่ะ ก็มีความน่าสงสารปู่แซมนะคะ ที่ไม่มีใครเลี้ยงดู ไม่ต่างอะไรกับชีวิตเอ๊ะนะคะ ที่ไม่มีคนเลี้ยงดูเช่นกันค่ะ ใช้ชีวิตด้วยการทำคลิปไปวันๆ รออย่างเดียวที่จะให้ผ่าน การสร้างรายได้สักที พูดมายาวนาน ปู่แซมก็ไม่ <laughs> ก็ไม่หยุดที่จะดื่มน้ำ เพื่อนๆคะ เอ๊ะพูดจนเหนื่อยแล้วค่ะ ปู่แซมก็ยัง <laughs> ปู่แซมไม่ก็ไม่ไม่หยุดที่จะดื่มน้ำค่ะ ปู่แซมยังคงกินน้ำต่อไปค่ะ โอ้ย ปู่แซมไปเหนื่อยมาจากไหนนะคะเนี่ย โอ้ย ภาพนี้เป็นภาพนิ่ง ต้องขอบคุณปู่แซมจริงๆ <laughs> ที่มาสร้างคอนเทนต์ให้เอ๊ะในยามเช้านี้นะคะ โอ้โห นี่ก็จับเวลาไปหลายนาทีแล้วค่ะ โอ้ ทำไมปู่แซมถึงหิวน้ำขนาดนี้คะ เอ๊ะก็ไม่อยากขัดจังหวะค่ะ พอดีมีพื้นที่เหลืออยู่ ก็เลยถ่ายค่ะ ความจำยังไม่เต็ม ถ้าหากปู่แซมไม่หยุดกินน้ำนะคะ ไม่หยุดกินน้ำในอ่าง เอ๊ะคงต้องถ่ายเป็นคลิปยาวสตรีมไปแล้วแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ปู่แซม อิ่มหรือยังคะ เอ๊ะจะหยุดถ่ายแล้วนะปู่แซม เอาปู่แซมไม่หยุด โอ้ ขอบคุณปู่แซม